ครับวันนี้เรามามองโลกมองไทย by ธีระภัทร์นะครับ เราจะเห็นไหมครับว่าสังคมยุคนี้เป็นยุคออนไลน์ ยุคของฐานข้อมูล จะมีผู้คำวอดในวงการ การเงิน เขาพูดไว้ว่า คนที่มีความพร้อมทางด้านการเงิน คนที่ไม่ได้มีความต้องการ ทางด้านเงินกู้หรือต้องการยืมเงินเนี่ย ส่วนมากจะมีบริษัทที่เกี่ยวกับสถาบันการเงิน เกี่ยวกับเรื่องประกันภัยหรือเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆ มา เขาเรียกว่ามามอบผลิตภัณฑ์ทางการเงินเนี่ย ให้อยู่ตลอดเวลา คุณคะคุณต้องการ วงเงินกู้ส่วนบุคคลไหมอนุมัติด่วนได้เลยนะครับมูลค่า5ล้านบาท ถ้าสนใจหรืออะไรต่างๆสามารถที่จะให้ข้อมูลได้เลยนะคะทางนี้ เนี่ยมันเป็นอะไรที่เยอะมาก ในแต่ละสัปดาห์ครับมันเข้ามาเยอะมาก แล้วท่านงงไหมครับว่า สถาบันการเงินหรือว่า สำนักงานประกันภัยอะไรต่างๆเราไม่เคยติดต่อเลย เขาเอาเบอร์โทรเรามาเขาเอาชื่อเรามา ติดต่อเราได้อย่างไร อันนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคิดในมุมร้ายของการก่ออาชญากรรมทางการเงินเนี่ย มันเป็นปัญหาร้ายแรงมากสำหรับ ปัญหาทางเศรษฐกิจในอนาคต ที่เราจะต้องพึงระวังตัวเอง ให้มันรอบคอบมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เราก็เลยทำให้เกิดความหวาดระแวง เราไม่เชื่อใครทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูล หรืออะไรต่างๆเราเองผู้ประกอบการทุกคน ต้องใช้ความระมัดระวังสูงสุด ในการที่จะเอา รักษาฐานข้อมูลส่วนตัวไว้ไม่ให้คนอื่นรู้ ในต่างประเทศนะครับ เขามีการฟ้องร้องกันเป็นพันล้านเลย เกี่ยวกับการเรื่องเอาฐานข้อมูลของลูกค้าไปขายให้กับกลุ่มบริษัท ซึ่งสามารถที่จะไปต่อยอดได้ เกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตของลูกค้าเพื่อที่จะไป ทำแอปพลิเคชันหรือไปยิงสปอตหรือทักทายมา เมื่อเวลาที่ลูกค้า น่าจะมีความสนใจในการใช้บริการ นั่นแหละครับอันตรายมากสำหรับปัจจุบัน พวกเรานักธุรกิจทุกคนนะครับไม่ได้กลัวหรอกครับว่าถ้าเกิดรัฐบาลจะเอาวิธีการตรงนี้ เอาข้อมูลตรงนี้เอาพฤติกรรมของเราเนี่ย ไปเก็บ ภาษี พวกเรายินดีให้อยู่แล้ว แต่พวกเรา กังวลและเกรงกลัวมากพวกที่ แฮ็กข้อมูลส่วนตัว แล้วเอาไปทำอะไรที่ไม่ดี อันนี้ครับต้องฝากทุกหน่วยทุกฝ่ายเลยที่จะต้อง ช่วยกันดูแล แล้วช่วยกันกำชับให้ดีว่า เขาเรียกว่าอาชญากรรมข้อมูลทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เนาะเพราะงั้นเนี่ย อันตรายมากครับตอนนี้ เราใช้ชีวิตกันแบบว่าสะดวกสบายมากขึ้นโดยการที่เราใช้ระบบออนไลน์ แต่ในขณะเดียวกันระบบออนไลน์เราก็จะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังให้มันมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นจึง ได้มาบอกกล่าวเล่าแจ้งนะครับกับ ทุกๆท่านนะครับว่า ในความสะดวกสบายมันก็จะมีอะไรแฝงเอาไว้อยู่เสมอ เพราะฉะนั้น เราจะทำอะไรก็ตาม เราจะต้องอยู่ในสติ เพราะฉะนั้นการที่เรามีสติเท่านั้นแหละครับ ที่จะทำให้เรา ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข นะครับ วันนี้ก็จะมีคำคมทิ้งเอาไว้นะครับ ว่า เราเชื่อมั่นและศรัทธาในพลังแห่งความดี สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับจะเป็นเกราะคุ้มกันป้องกันเรา ไม่ให้ เราเจอกับสิ่งที่เลวร้ายนะครับ จึงฝากทุกคนนะครับ วันนี้ครับ เราทำดีกันหรือยัง ถ้ายังไม่ทำ พรุ่งนี้ทำยังไม่สายนะครับ